ดีครับผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ วันนี้มีข่าวล่ามาเร็วนะครับผมเป็น demo นะของ Resident Evil ภาคใหม่นะครับซึ่งจะเปิดให้โหลดในเวลาสั้นๆ แล้วก็เปิดให้เล่นในเวลาสั้นๆเท่านั้นนะใครที่อยากจะลองเล่นนะครับผมรีบไปโหลดกันเลยนะ คลิปนี้สนับสนุนโดยมูมอแอปซื้อของออนไลน์ที่มีสโลแกนว่าซื้อไปได้ลดแชร์ไปได้รับ สนใจคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการโหลดกันนะว่าโหลดยังไงนะครับ เปิดเครื่อง PlayStation 5 ขึ้นมานะไปที่ PlayStation Store นะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ไปดูที่ What's Hot นะ เลื่อนไปจะมีแอบอยู่ตรงนี้นะครับนี่ Resident Evil Village นะก็ กดเข้าไปเลยนะครับ กดตัว X นะ ก็จะขึ้นมานี่นะครับ Gameplay Demo นี่ Resident Evil Village Gameplay Demo นะครับ กดเข้าไปเลย ก็ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไฟล์ 8.42 กิก กดดาวน์โหลดเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่า รายละเอียดเขาเป็นยังไงบ้าง demo ตัวนี้นะครับจะใช้ระยะเวลาในการเล่นประมาณ 30 นาที แล้วก็ไม่ได้เปิดให้เล่นตลอดไปนะ สั้นมากเลยนะครับ ก็คือสำหรับชาวเอเชียนะครับ จะเปิดให้เล่น วันที่ 18 เมษาตั้งแต่เวลา 5 โมงนะครับ ถึงวันที่ 19 เมษาเวลาบ่ายโมงตรง แต่ว่าเป็นเวลาฮ่องกงนะ แล้วก็อันนี้คือที่เรากำลังโหลดกันมาอยู่เนี่ยชื่อว่า Village นะครับ แล้วอาทิตย์ถัดไปนะครับสำหรับชาวเอเชียเหมือนกันนะ วันที่ 25 นะ เวลา 5 โมง ถึงวันที่ 26 เวลาบ่ายโมงนะครับ จะสามารถดาวน์โหลด demo ที่ชื่อว่า Castle นะครับ ปราสาทมาเล่นได้อีกนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ วันที่ 2 พฤษภาถึงวันที่ 3 พฤษภา 8 โมงเช้า เวลาฮ่องกงนะสำหรับใครที่พลาด demo 2 ตัวนี้ไปเขาเอามารวมกันนะครับ กลายเป็น demo 60 นาที ชื่อว่า Village and Castle ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาได้เหมือนกัน ใครที่สนใจเกมนี้นะครับ รีบไปดาวน์โหลดมาด่วนๆเลยนะ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะครับเพียงละ20 บาทเท่านั้น หรือว่าถ้าใครอยากจะ donate นะครับ ก็สามารถโอนมาที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้นะลุงแมวก็จะเอาไปซื้ออาหารให้น้องกระต่ายนะครับ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรก ถ้าคลิกเข้าไปนะครับมันจะไม่เสียอะไรเลยนะจะได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิม แต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปครับผม ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมมานูวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ